ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามา ชมพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพิ่นได้ไปเอา ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกลามาปลูกนะครับ นี่ครับ กำลังย้ายท่อนพันธุ์นะครับ พี่น้อง บ้านโนนลังเฮานะครับเพิ่นได้ไปเอาท่อนพันธุ์ หญ้าแพงโกลาที่บ้านหนองหว้านะครับ กลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ ผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อฝากแม่เฮาคือเก่าครับ ตามภาษาของคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม นี่ครับ เพิ่นเป็นมือใหม่นะครับนี่คือมือใหม่ เพิ่นว่ากำลังหัดปลูกหัดใหญ่นะครับ นี่ครับ มือใหม่นะครับนี่ครับ มือใหม่กะย้ายหญ้าเป็นนะครับ ย้ายท่อนพันธุ์เป็นมือใหม่นะครับ นะครับ นี่คือของพี่น้อง เกษตรกรเฮานะครับที่ ให้ความสำคัญนะครับกับ หญ้านะครับ เป็นไงครับมือใหม่บ่ครับเนี่ยครับ
มือใหม่บ่จ้ามือใหม่บ่
นี่ครับเพิ่นว่ามือใหม่นะครับกำลังย้ายท่อนพันธุ์พี่น้อง นี่ครับ
มือใหม่มือใหม่
ครับครับ
มือใหม่อยู่
นี่ครับ เพิ่นว่ามือใหม่ใจเอานะครับ
มาเอาจังได
เพิ่นว่าปลูกไว้เป็นท่อนพันธุ์เพื่อ ขยายท่อนพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ครับ มันก็ได้ไถไว้หลายตีไว้หลายแล้วครับ เนื้อที่ก็ประมาณ2 ไร่นะครับ2 ไร่ หลังจากฝนตกหยุดแล้วนะครับมันก็เลย หาหญ้ามาปลูกนะครับ เป็น หญ้าแพงโกลานะครับ หลังจากย้ายแล้วนะครับย้ายท่อนพันธุ์แล้วนะครับ เพิ่นก็สิได้เอารถไถน้อยลงมายำนะครับมาเหยียบให้ติดโคลนติดขี้ตมนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ได้เอารถไถมาปั้นมาตีไว้รอบนึงแล้วนะครับ หลังจากไถแล้วก็เอารถมาปั้นไว้ตีไว้นะครับ แล้วค่อยนำท่อนพันธุ์หญ้ามานะครับมาขยายไว้นะครับ มือไม้ก็ปลูกดีนะครับ พี่น้อง ซึ่งเพิ่นมองเห็นความสำคัญของนี่ครับ เจ้าของมันกำลัง หอบมาหอบลงมาเลยหอบมาใจไปเลย ผู้หอบก็หอบไปนะครับ
ผู้หอบหาผู้ยายก็ยาย
ครับนี่ครับว่าเสียเวลาผู้ยำก็ยำลงติดก้น นี่ครับ อีกจักประมาณจัก สิ้นเดือนนะครับผมก็สิมาเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บตก นะครับฝากพี่น้องเฮาคือเก่านะครับ ว่าการปลูกหญ้าแพงโกลาปลูกง่ายปลูกยากครับก็จะได้มาเก็บให้เบิ่งนะครับ นี่เป็น ครั้งแรกเลยนะครับเพิ่นได้ ศึกษานะครับกับ หญ้าแพงโกลานะครับว่า โปรตีนเขาก็ดีนะครับโปรตีนสูงนะครับแพงโกลาครับปลูกง่ายนะครับทนน้ำนะครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นกำลังขนลงนะครับ โอ้ดำหน้าคือสิดีเนาะ นี่ครับ
ดีอยู่แล้ว
นี่เพิ่นก็ว่าดำหน้าคือกันครับดำหน้าหญ้าเพ่งโกลาครับ ฟาร์มงัวเพิ่นนะครับ
ถ้าเกิดมันเกิดเบิดเด็ก
เกิดดีครับเกิดดีนะครับ ครับเกิดดี ถอนพันธุ์หญ้าต้องได้อายุนะครับท่านผู้ชมครับ ถอนพันธุ์หญ้าต้องเป็นพันธุ์หญ้าที่แก่นะครับ เกือบ3 เดือนนะครับ ถอนพันธุ์อ่อนกับมาตัด ใส่โค่นใส่ขี้ตมเฮากะ บ่เหลือนะครับเน่านะครับไปทางเน่านะครับ อันนี้เป็นถอนพันธุ์ที่ได้อายุแล้วนะครับ พี่น้อง ผู้สิปลูกนะครับให้ศึกษาก่อนนะครับให้ศึกษาถอนพันธุ์นั้นนะครับ เกิดไปหามาแล้วถอนพันธุ์บ่ได้อายุมันก็เป็นหญ้าอ่อนนะครับ บ่สามารถเจริญเติบโตได้หรือว่าบ่เกิดได้นะครับมีปัญหาตามหลังนะครับ
อันนี้แก่แล้วติจ้ะ
ครับแก่แล้วครับ ได้อายุแล้วครับ นี่ครับเจ้าของมันกำลังขนลงนะครับ หญ้าบ่หน่อยนะครับกำลังขนลง รถหนึ่งนะครับเต็มๆเลยนะครับ เพิ่นดำอย่างเดียวนะครับเพิ่นบ่ค่อย เว้าบ่เก่งนะครับพูดบ่เก่งนะครับ พี่น้อง
ว่าเป็นเด็ก
เพิ่นว่าเว้าบ่เป็นมือใหม่ก็เว้าบ่เป็นนะครับ
แล้วมันก็สิพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆตัว
ครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ของคนมักงัวนะครับ คนหักงัวหัวใจเกษตรนะครับ ก็ได้มาศึกษา นะครับปลูกหญ้าแพงโกลานะครับ ไปแล้วครับ
นี่มันอยากมันมุ่งเนี่ย
ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมช่องวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอ ให้ผู้รับชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ยาได้มีบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ